สำบายดีพี่น้องสำบายดีพี่น้องสุขุสุขคนเนาะ พ้อกันอีกแล้วพี่น้องเอ้ยในยาม เที่ยงเที่ยง เออได้เวลากินข้าว เที่ยงข้าวเพลพี่น้องเอ้ย นี่มื้อนี้เฮามาอยู่กับ ห่มธรรมชาติพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ห่มก่อสังไพรอยู่ข้างหลังเฮาเนี่ย ก็หลายก่อเลยพี่น้องเอ้ย สามสี่ก่อพอดีเป็นห่มได้พี่น้องเย็นๆ นี่เฮาบ่ได้เฮามาเปลี่ยนบรรยากาศพี่น้องบ่ได้อยู่เถียงนามื้อนี้ก็เถียงนาก็บ่ไกลพี่น้องเอ้ยนี่ เอาจื้อ นี่พี่น้องเถียงนาที่เห็น พอดี มามื้อนี้เห็นมันห่มๆพี่น้องเอ้ยนี่ ลมเย็นๆก็เลยมา ถ่ายพี่น้องเบิ่งพี่น้อง ข้างหลังเฮาจะเป็นห้วย เป็นห้วยห้วยน้ำก็มีน้ำแล้วหลังจากฝนตกมื้อนั้นก็น้ำก็เริ่มขังแล้วพี่น้องเอ้ย ก็แม่นกะเขายาวก็ สามารถสูบดำได้มื้อนี้ นี่เฮามาทำ เมนูเที่ยงพี่น้องมื้อนี้ ว่าสิตรงกับ พี่น้องคิดอยากบ่มื้อนี้ อ้าแต่คิดอยากพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เบิ่ง มีเนาะ มาตำบักหุ่งนี่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ได้บักหุ่งมาหน่วยหนึ่งมื้อนี้ ก็เห็นเครื่องหลายอยู่เนาะมื้อนี้เฮามาเป็นผงเลยแป้งนัว หลังจากไปทำเบิดแล้วซื้อมาใหม่เลยพี่น้อง แป้งนัวน้ำตาล ที่เห็นขวดนี่คือหยัง ขวดน้ำ น้ำอย่างเดียวสิเดี๋ยวคู่กันพี่น้องเอ้ย มี ปลาแดก น้ำปลาคือเก่าเนาะที่เพิ่มมาคือนี่เนาะติ๊บข้าวเหนียว นี่เขาจะมากินข้าวมาเนี่ย หิวข้าวแล้วพี่น้องเอ้ยเพลนพอดี มาสู่เมนู ตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ยตำบักหุ่งคือเก่า ตำบักหุ่งคือเก่าแต่สิบ่คือเก่ามีแนวเพิ่มมาคือ เฮาสิตำใส่วุ้นเส้นพี่น้องเอ้ยนี่เอามาเป็นธงเลย คิดอยากนะพี่น้องเอ้ยมันแบบแปลกๆลองเบิ่งอยากแบบสิ <coughs> ให้พี่น้องเบิ่งนำ ว่าสิกินได้บ่พี่น้องตำใส่ เส้นตอนอื่นเฮามาเลาะบักหุ่งก่อนพี่น้องบักหุ่งเฮายังบ่ได้เลาะได้มาหน่วยหนึงคือเก่า เดี๋ยวไปไกลเติบก่อนให้พี่น้องเบิ่งนำ เดี๋ยว เลาะบักหุ่งก่อนพี่น้องเอ้ยจัก ตัวเลาะนั่นแหละ หุ่งกะ มาบ่ใหญ่พี่น้องกินผู้เดียวก็พอดีพอดีพอดีแซ่บ ไปน้ำเนาะ นี่รอบักหุ่งพี่น้องแป๊บนะ เรียบร้อยพี่น้องเฮาจักเฮา ลอกเปลือกเรียบร้อยแล้วนี่เฮาสิมาสับก่อนจักหน่อยนึงพี่น้องเอ้ย อยากตำหุ่งอยู่เลยพี่น้องเอ้ย อาหารหยังก็คือตำหุ่งแซ่บหลาย <coughs> บรรยากาศดีพี่น้องเอ้ย เย็นเย็น บรรยากาศดีพี่น้องอาหารเที่ยงพี่น้องเอ้ยอาหารเพลมันมันมืดพี่น้องเป็นยังไงบ้างกอง มันอยากมันมืดหน่อยนึง เนาะเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็ทำนี้ก็พอได้ พอพี่น้องไอ้สันเดี๋ยวมาเบิ่งขั้นเบิ่งขั้นตอนต่อไปเลยพี่น้อง ขั้นตอนต่อไปพี่น้องเรามาเตรียมมัน วุ้นเส้นก่อน เตรียมวุ้นเส้นมื้อนี้เรา สิเฮ็ด แบบบ่ได้ดังไฟลวกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เตรียมน้ำร้อนมา อืมพี่น้องนี่เราเตรียมกระบอกนี่มา เพื่อจะมาลวกวุ้นเส้นเรา ตำคลุกใส่กันเลยพี่น้องเอ้ยแทนเส้นขนมจีนหรือเส้นข้าวปุ้นนั่นเอง อืม จะเอาซ้ำกินเบิดพี่น้องซ้ำนี้พอ ซ้ำนี้น่าจะพอนะพี่น้องเนาะ ลองเบิ่ง สูตรต้นไผ่พี่น้องเอ้ย ประมาณนี้แหละ อันนี้คือเป็น กระติกน้ำร้อนเฮาพี่น้องเอ้ย เปิดในแบบนี้ โอเค เทลงไป ลวกพี่น้องเอ้ย ปิดไว้ นี่พี่น้องเส้นนี้ก็สุกเลยพี่น้องเอ้ยวุ้นเส้น น้ำนิดเดียวสุกแล้วนี่ มันจะแช่น้ำไว้ก่อนแช่ไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย เพื่อความ ซัวให้มันร้อนๆเพื่อเอาฝามาอยู่เปอร์เซ็นต์เอาฝา เรียบร้อย จากนั้นเรามา เตรียมเลยพี่น้อง เบิ่งเครื่องปรุงพี่น้องมี ใกล้ๆเลยเดี๋ยวพี่น้องเห็น นี่พี่น้องคือเก่าเลยพี่น้องเลย มีบักนาวบักเล่นพริก มะเขือ แล้วก็มะเขือเทศ นี่แหละพี่น้อง สูตร ธรรมชาติพี่น้องเอ้ยบ่ต้องใส่หยังหลายแบบแซ่บๆแบบธรรมชาติมันแซ่บไปเลยนะพี่น้อง ว่า มันบ่แจ้งนะพี่น้องเป็นหยังเนาะกล่อง กล่องนะเวลาแจ้งก็ขาวโพดพี่น้องพี่น้อง อ่ะอดเบิ่งให้เบิดเด้อพี่น้องเด้อ พูดละมีเงินเดือนค่อยว่ากัน โทรศัพท์ใหม่ <laughs> ผมมีโทรศัพท์ใหม่พี่น้องในช่วงนี้ใส่ไปพี่น้อง มีเงินซื้อมีเงินก็ซื้อใหม่พี่น้องเอ้ย ฝากเบิ่งคลิปให้จบมาเด้อพี่น้อง แล้วก็พี่น้องที่เข้ามาใหม่ก็ฝากติดตามให้บ่าวลาวนำเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ เท่านี้พอครับพี่น้องเผ็ดหลายเผ็ดหลายกินบ่เบิด เสียของพี่น้องเอ้ยมาเอามาตำเลยบัดนี้เดี๋ยวเบิ่ง นี่เลยพี่น้อง เอา ผงนัวลงไปก่อนจักหน่อยหนึงไม่ต้องหลาย พอ ก็ตำเลยเนาะ อันนี้สากพี่น้องเลยเผยก็ตัดเอาอย่างนี้เลยพี่น้องในกอไผ่นี่แหละ เอามาตำเลยพี่น้อง นะครับกระเทียมใส่ไปหน่อย ใส่กระเทียมสักสองหัวไปหน่อย ใส่หัวหนึ่งไปก่อน เรียบร้อยเนาะเราไม่ต้องตำแหลกไปหน่อยพริกตำนี่แหละพอดี จากนั้นเราก็ตามด้วย ตามลงไปเลยพี่น้องมะเขือ เขือเล่น เขือเล่นลงไป อย่างไว เริ่มหิวเลยพี่น้องเลย หอมหอม นี่พี่น้องใส่ไปสักสามหน่วยพอแล้วก็เขือลงไป สูตรขึ้นอยากพี่น้องเลย ขึ้นอยากใส่นั่นใส่นี่ลองเบิ่ง อยู่ให้อยู่หน้านอนก่อนพี่น้องจักหน่อยหนึงแล้วก็มันขึ้นอยากมาเฮ็ดตามด้วยมะนาว ขึ้นอยากเขาก็มาเฮ็ดเอา นาวน้ำน้ำหลายหลายพี่น้องเอ้ยมะนาว เขาใส่จักสองพิมพ์พิมพ์หนึ่งกับน้อยกับอุปสมมาได้ พอพี่น้อง เมื่อกี้เขาใส่อัน ผงนัวไปแล้วนี่เขาใส่น้ำตาลเนาะ พอพี่น้องน้ำตาล แล้วก็ใส่ ปลาแดก พอพี่น้อง ใส่น้ำปลา ใส่ครบไปก่อนพี่น้องปรุงไปก่อนเลย พอสูตรนี้พี่น้องน้ำก็คนคนคนเข้าไป คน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 พี่น้อง เขย่าเขย่าเขย่า เป็นไรพี่น้องสีสัน หอมพี่น้องหอมทะลุจอเลยพี่น้องเลย <coughs> จนเราซีมก่อน ขาดน้ำปลาพี่น้องเลย พอ ขาดน้ำปลา แล้วก็ปลาร้าสักหน่อยหนึง คู่กันเนาะ ปลาแดกนี่ตัวนี้บ่ค่อยเค็มมาได้หน่อยปลาแดกปรุงตัวนี้ ใส่สองเถื่อยัง ขาดอยู่ เมื่อกี้เขาใส่น้ำตาลหน่อยหนึ่งเนาะเขาเพิ่มอีกหน่อยหนึ่งก็ได้ พอ ใส่พอคือ นั้นเขาก็ เสร็จลงไปเลยเนาะฟบ ฟบลงไปเลยเสร็จ แต่ตอนนี้ง่ายแน่พี่น้องครับนี่กินมันจะนั่นแน่ โคลนโคลนพี่น้องไอ้บ้าน ขออนุญาตพี่น้อง มันจะตีงพี่น้องเลย นี่พี่น้องเป็นไง อืมหอมเลยพี่น้องเลย เบิ่งสีสันพี่น้อง ทำนี่พอเนาะมันต้องตำเบิ่ง ซีมไปแล้ว อืมไปเลยน้อง อันนี้ก็เอาใส่พระเอกเข้าไป ใส่ไปเลยพี่น้อง ลงไปเลย ตำบักหุ่งวุ้นเส้นพี่น้องเอ้ยมานี่ คอยคนเข้าก่อน นี่พี่น้อง บ่หวงสูตรพี่น้องเอ้ยลองไปซีมเบิ่งลองไปเฮ็ดเบิ่งพี่น้อง นี่บ่เล่าก็คืออยากเบิ่งลองเฮ็ดลองเฮ็ดเบิ่ง หลังจากเส้น จิ้มไปแล้วลองเส้นวุ้นเส้นเบิ่งพี่น้อง เป็นอันเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย นะครับก็ เก็บตรงนี้ ก็มาทางนี้เลยพี่น้อง น้ำสิไหลพี่น้องก็เอาตลัดก่อนอันนี้อันนี้เรียบร้อยแล้วพี่น้องเก็บออกนี่ นี่เก็บออกไปก่อนนี่ ไปตำที่หนาพี่น้องเลย จากนั้นเราก็ เอาในห้องหน่อยนึง ว่ากันน้ำมันออกพี่น้อง เราตกแต่งพี่น้องบ้านนี้ ผักกินข้าวกับที่มีอยู่ ผักบ้งพี่น้องเอ้ยแล้วก็ ขันถิน สองอย่างพี่น้องเอ้ยมานี่ บ่ค่อยเปลืองมาได้พี่น้องเอ้ยนี่ เอาเปลืองแต่ซื้อแต่หุ่นเสียนอย่างเดียวนี่พี่น้องเบิ่งสีสัน ลงไป อืมหอมพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง เรียบร้อยพี่น้องนี่เลย เสียบร้อยพี่น้องแล้วเรามากินกันพี่น้องไอ้บ้านง่ายขึ้น บุญธรรมศาสตร์พี่น้อง ไปไกลหน่อยหนึ่งพี่น้องเห็นบ่เนาะ อ่าเห็นอยู่แล้วพี่น้องเนาะ แปลงม่วงกันพี่น้อง นี่ โอเคพี่น้องมา ลงมือเลยพี่น้องไอ้บ้านนี่ ข้าวเหนียว นี่ตั้งใจมากินกับข้าวเหนียวเลยมานี่ พี่น้องจิบน้อยพี่น้องกินบ่เบิดดอกนี่ มาพี่น้อง ลงมือพี่น้องเลยเดี๋ยวให้พี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆอีกทีหนึ่งสีสันพี่น้องสุดยอดเลย มาพี่น้องเมื่อกี้ต่ำๆพี่น้องเลยเลือกขึ้นมาสูงๆขึ้นมาหน่อยนึง เพื่อสิเฮ็ด <coughs> ขึ้นมาสูงๆเมื่อกี้บ่เห็นพี่น้องบ่เห็นน้ำ บ่เห็นธรรมชาติข้างนอกเนาะข้างหลัง มาพี่น้อง ก่อนอื่นพี่น้องเลยอุ่นอุ่นท้องก่อนพี่น้องข้าวเหนียว ข้าวเหนียวติ๊บบ่ใหญ่ดอกพี่น้องผู้ดีกินคนหนึ่ง <coughs> กินกับธรรมชาติพี่น้องมา ข้าวเหนียววุ้นเส้นเบิ่งเส้นไหมพี่น้องวุ้นเส้นต้องกินไปที่เลย อือหือ ครับครับครับ อืม กินเองแซ่บเอง ตำเอง ตำเองแซ่บเองผมกินเองแซ่บเอง อืมแล้ว นี่จะเส้นวุ้นเส้นบาดเนี่ย เส้นมันมันหุ้งหายไปเลย เสื้อเสียนลายพวกพี่น้องเลยเที่ยวนาเที่ยวนาพี่น้อง อืม ตอนนี้ก็จากสวนพี่น้องเลยบริสุทธิ์ เมนูประหยัดพี่น้อง กุ้งก็อยู่เถียงนาเลย แซ่บพี่น้องแซ่บ ข้าวเหนียว มาพี่น้องมา ข้าวเที่ยง ตำบักหุ่งพี่น้อง อยู่กับธรรมชาติพี่น้องเลย นี่พี่น้อง อืม ผักบหลายพี่น้องอยู่ไฮ่อยู่นา อืม แซ่บพี่น้องแซ่บ บ่วงก็ กันหน่อยหน่อยพอดีกิน อืม มีผัก ผักบัวละพานะพี่น้อง หรือโหระพา ผักนี้มันจะออกแบบเผ็ดๆพี่น้อง ถ้ายังบ่เผ็ดพอก็คือกินกับผักนี้ ผักนี้สิเผ็ด อืม เสื้อเส้นหลายไปพี่น้องเอ้ย มีทอดเส้นหมูหุ่ง มีทอดเส้น แซ่บพี่น้องแซ่บ อืม พี่น้องเส้นหลายพวกวุ้นเส้นน้องเอ้ยมื้อนี้ตำหุ่งวุ้นเส้นมื้อนี้ อืม นอนหาก็ตื่นพี่น้อง นอนเถียงนาเนี่ย คืออยาก ตำหุ่งขึ้นมา ตื่นมาแล้วยังง่วงอยู่ อืมอืม แซ่บน้องครับ ไปแล้วคุย อืม เส้นพี่น้องเอ้ย อืม ถึงเงา อือหือ โอ้แซ่บหลายพี่น้องเบิ่งสีสันพี่น้อง น้องเบิ่งไก่อีกทีนึง นี่พี่น้อง อืม พี่น้อง ว้าเผ็ดแล้วเริ่มเผ็ดแล้วพี่น้องเลย กินตัวน้ำบ่เผ็ด <coughs> เริ่มเผ็ดแล้วพี่น้องเลย อ่าเผ็ดแล้ว อ่ะพักลงไปพี่น้องเลย พักแก่เผ็ดดู อืมเบิ่งสีสันพี่น้อง เอาข้าวไม่ใหญ่เลยพี่น้องเลย นี่พี่น้อง สีสัน อือหือ อือ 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 อ่า อืมสื่อนอนเลยพี่น้องเลย ผมแล้วครับ อืม อืม คอนเทนต์เหรอ อืม สีสันพี่น้องเลย กินก็บรรยากาศพี่น้อง แซ่บครับ อืม อืมอืม อืมแซ่บพี่น้องเลย อ่าเถอะ เวลาหลายไปแล้วพี่น้องเลย ย้อนย่ำพี่น้องเบิ่งบ่เบิดพี่น้องเลย พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง รับคลิปนี้เรากินส้มตำพี่น้องเลยสมใจอยากอยู่พี่น้องเลยแซ่บ เบิ่ง ส้มตำ เส้นวุ้นเส้นเออไส้วุ้นเส้น จังซี่พี่น้อง พ้อกันใหม่พี่น้องคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้พี่น้องสำหรับพี่น้องที่เข้ามาติดตามเอ่อมารับชมใหม่พี่น้องฝากกด ซับสไครบ์ให้ บ่าวลาวนำเด้อพี่น้องเด้อ กดไลค์กดแชร์กดถูกใจพี่น้องเลยสำหรับคลิปนี้พี่น้อง ไปแล้วพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสบายดีพี่น้องสบายดี บ๊ายบายทุกคนพี่น้องแซ่บๆพี่น้องเอ้ยแซ่บ